เรื่องรถยนต์ จริงๆหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าในตัวลายมือนั้น สามารถอ่านเส้นได้เยอะมากนะครับ หนึ่งในนั้นคือเส้นรถยนต์ เส้นรถยนต์ เส้นนาฬิกาก็มีนะครับจากประสบการณ์ของโค้ชหนึ่ง รวมไปถึงอะไหล่รถยนต์บางอย่างนะครับเช่นแบตเตอรี่จะเสียอะไรนี้ก็สามารถ ดูที่เส้นลายมือได้นะครับ และยังสามารถค้นคว้าในอนาคต ได้อีกเยอะเลยครับหมายถึงรายละเอียดที่จะค้นพบในตัวลายมือเนื่องจาก อย่างที่บอกครับนี่เป็นศาสตร์หรือวิชาแขนงหนึ่งนะครับที่สามารถค้นคว้าต่อเนื่องได้ หน้าตาหรือทรงของเขานะฮะก็จะโค้ง และหักลงนะแล้วก็โค้งอีกที แต่คราวนี้อันนี้เป็นหน้าตาที่เหมือนสมบูรณ์นะ ตัวบรรจงของเขาแต่ว่าเวลาเขาเขียนในลายมือจริงนะฮะหรือที่อยู่ในเส้นลายมือจริงเนี่ย อย่างนี้อย่างนี้อันนี้ก็ได้นะครับหรือตั้ง อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะแนวตั้งก็มีหลายแบบ นะฮะจุดสังเกตก็คือว่ามันจะมีตัว slope อยู่นะฮะ slope เหมือนรถไหมนะครับ ดูฮะ รถยนต์ไหมฮะด้านข้าง ดูนะฮะ อันนี้คือด้านข้างคือความมหัศจรรย์ของตัวเส้นลายมือเนี่ย ถ้าใครได้ศึกษานะฮะตามหลักวิชานี้นะครับ มันเจอเซอร์ไพรส์หลายเรื่องเลยนะครับบางทีเขาเก็บด้านข้าง นะครับ บางทีเขาเก็บจากด้านบน top view ฮะ เป็นรูปของวัสดุสิ่งของ ที่เป็นเส้นลายมือนะฮะอย่างเส้นรถยนต์เนี่ยพบว่าเขาเก็บด้านข้างของรถเห็นไหมฮะ อันเนี้ยมองแล้วเหมือนด้านข้างรถยนต์เลยนะฮะ รถยนต์ในที่นี้นะครับก็รวมหมดเลยนะครับ รถ2ล้อ4ล้อหรือว่ารถ10ล้อนะครับหรือใหญ่กว่านั้น ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ทั้งหมด แต่เท่าที่โค้ชหนึ่งเก็บข้อมูลมานะครับ รถที่หน้าตาอย่างที่โค้ชหนึ่งเขียนเนี่ย มักจะเป็นรถ4ล้อ4ล้อนะครับถ้ารถตู้หรืออะไรเงี้ยทรง ก็จะแตกต่างจากนี้ไปอีกนะครับหรือรถ10ล้อทรงก็อาจจะแตกต่างจากนี้ไปอีก ก็อย่างที่บอกฮะมันคืองาน วิชาการอีก แขนงหนึ่งนะครับที่ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ชีวิตเส้นสมอง แล้วก็เส้นหัวใจ จะมีเส้นชุดนี้นะครับวิ่งมา จุดสังเกตอีกอันหนึ่งนะครับมันจะมีเกาะ หมายถึงพื้นที่ที่มันเป็นโป่งๆตรงนี้นะครับ อันนี้คือช่องเสียหาย ใครโดนทวงหนี้ก็คงไม่มีใครยิ้มออกแล้วฮะมันก็รู้สึก เครียดนะครับ เขาจะยึดรถแล้วอะไรแล้วเนี่ยครับมันจึงเป็นตัวแทนของว่าเสียหายนะครับเสียความรู้สึก หรือกำลังจะเสียรถไปก็ได้นะครับก็ถือว่าเสียหายเช่นกัน เส้นรถยนต์กันนะครับในลายมือ เห็นไหมฮะอันนี้แนวตั้ง สังเกตนะครับที่คนหนึ่งเขียนเมื่อสักครู่ เขาอยู่แนวตั้งก็ได้ แนวนอนก็ได้นะครับ แต่หน้าตาเขาก็จะเป็น แบบนี้มี slope อันนี้รถส่วนใหญ่แล้วพบว่าเป็นรถสี่ล้อนะครับ เห็นไหม slope ตรงนี้ จริงๆหลักของการอ่านเส้นลายมือนะครับ ไอ้เส้นเกาะเนี่ย ที่เป็นเกาะโป่งๆนี่คือเส้นไม่ดีนะครับ ถ้ามีเกาะโป่งขึ้นบริเวณเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจมักให้ความหมายเชิงลบ นะฮะเกาะหมายถึงให้ความหมายเชิงลบเป็นส่วนใหญ่ เวลามันมาเกาะนะครับเส้นรถยนต์ของเราเนี่ย มาชนกับเส้นเกาะนี้ด้วยก็หมายถึงว่ารถยนต์ของเรากำลังมีปัญหานะครับ เราเรียกว่าโค้ชชีวิตรถยนต์กำลังมีปัญหา และอันนี้คือเส้นเสียชื่อด้วยนะครับเสียชื่อด้วย อันนี้คือเส้นชื่อเสียงอีกอันหนึ่งนะครับเวลาใครมีเส้นเกาะที่เส้นชื่อเสียงตรงเนี้ยโป่งๆเจ้าของมือก็จะโดน คอรหาโดนนินทา นะฮะโดนใส่ร้ายโดนทวงหนี้นะครับ คือจะโดนอะไรก็แล้วแต่แต่ทำให้เรารู้สึกเสียหายก็แล้วกันนะครับเพราะในความจริงแล้วเส้น ชุดหนึ่งเนี่ย แปลไปได้หลายอย่างนะครับขึ้นอยู่กับความชำนาญนะครับและก็ประสบการณ์ของคนแปลนะครับ แล้วผู้ที่มีเส้นแบบนี้ก็ได้ประสบเรื่องนี้จริงๆคือกำลังมีไฟแนนซ์มาทวงหนี้อยู่เพราะว่า ไม่ได้ผ่อน 2-3 เดือนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ความจริงนั้นยังมีความหมายเชิงซ้อนมากกว่านี้นะฮะ หมายถึงว่าคนใกล้ตัวก็อาจจะ หรือคนที่ เขาอยากจะมาขายรถให้เราเขาก็เหมือนค้างค่าผ่อนส่งหรือผ่อนไม่ไหวเหมือนกัน นะครับขึ้นอยู่กับจะขึ้นมือขวามือซ้ายนั่นเป็นรายละเอียดอีกทีนะฮะ หลักการก็คือว่าคนหนึ่งต้องอ่านลายมือจริงก่อนนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะส่งสถิติว่าเรื่องนี้หัวข้อนี้มันเป็นยังไงนะครับ คือเราก็ต้องพิสูจน์ซึ่งกันและกันนะครับในการ อ่านนะครับแล้วเจ้าของมือก็จะทราบเพราะว่าเขาได้เผชิญ และข้อดีของเส้นยุคนี้นะครับ มันเป็นเส้นที่ค่อนข้างรวดเร็วนะฮะเขาเรียกว่าเส้นจร เวลาเส้นขึ้นมาปุ๊บ คนหนึ่งเห็นก็สามารถอ่านได้เลย ผลลัพธ์ที่ออกมาบางครั้งเนี่ยเจอเส้นจรหมายถึงว่าเหตุการณ์นั้นได้เกิดกับเจ้าของมือไปแล้วเมื่อไม่กี่วันที่แล้ว หรือกำลังเกิดอีกไม่กี่วันซึ่งมันเร็วกันมากนะครับระดับความเร็วของเส้นตอนนี้เป็นประโยชน์มากเพราะเราสามารถเห็นเส้นปัจจุบันได้ก่อน และการเห็นเส้นปัจจุบันได้ก่อนก็จะเป็นสาเหตุนำมาซึ่งการแก้ไขในท้ายที่สุดนะครับซึ่งสุดท้ายจะเป็นประโยชน์มาก เดี๋ยวบางคนจะคิดว่า ลายมือจริงมันมีไหมเนี่ย นะครับมันมีนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกเส้นจะหาลายมือจริงได้หมดนะฮะหมายถึงตำรา ทั้งหมดจะมีลายมือจริงมารองรับเพราะบางทีกว่าจะเจอลายมือจริง ที่ตรงตามตำราก็ต้องใช้ การอ่านเป็นหลายพันคนนะฮะเพราะว่าเส้นบางเส้นหายากมากเดี๋ยวจะให้ดูเส้นที่คนหนึ่งบอก นะครับว่า เส้นรถยนต์ให้เห็นเส้นรถยนต์ก่อน ในลายมือนี้ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้เลย เล็กๆนี่นะครับ เล็กๆเลย แล้วเมื่อสักครู่ถ้าใครตามเห็นไหมจะมีเกาะตรงนี้ เกาะเล็กๆเลย เส้นรถยนต์ทับเกาะอยู่นี่คือเสียชื่อเสียงแล้วเกี่ยวกับรถยนต์ เสียชื่อเสียงแล้ว แล้วก็มีเส้นชี้ลงที่ช่องเสียหาย ถ้าใครเห็นแบบนี้นะครับแล้วดูแล้ว เส้นรู้สึกชัดมากก็แสดงว่ารถยนต์ของท่าน ก็กำลังโดนทวงนะครับยกเว้นใครทำงานไฟแนนซ์ อันนั้นก็คือไปทวงคนอื่นก็เป็นความหมายแบบนั้นด้วยนะครับแต่ถ้าบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้ มีอาชีพรับจ้างทวงหนี้รถนะครับ เราก็จะโดนทวงหนี้จากรถยนต์ ส่วนจะโดนยึดหรือไม่นะครับก็ต้องดูเส้นอันนี้ฮะว่าชัดไหม ถ้าชัดเนี่ยหมายว่าเรา ผ่อนต่อไม่ไหวละ คือค้างหลายหลายเดือนเกินไปเขาก็จะยึด แต่ถ้าเส้นตรงนี้จางๆนะครับก็อาจจะผ่อนผันหรือมีเงินเข้ามาผ่อนได้ ในที่สุด เห็นไหมครับว่า ในลายมือนั้นมีเรื่องราวแบบล้านแปดนะครับ ที่จะบอกได้นะครับเพราะว่าจริงๆเส้นมันผสม กันเยอะนะครับในตำราอาจจะมีแต่ละหัวข้อแต่ละความหมายดูเส้นไม่ลกแต่พอมาจะเป็นลายมือจริงมันเขาผสมพันกันหมด แต่อย่างไรก็แล้วแต่ นะครับ สามารถอ่านได้นะครับ ทั้งหมด ยกเว้นว่าบางคนมีเส้นที่ ไม่เจอในลายมือใครเลยอันนั้นก็ต้องศึกษาต่อว่าเส้นชุดนี้มีความหมายแบบไหนนะครับแต่ถ้าเป็นเส้นที่มีสถิติรองรับ แล้วว่า ใครมีบุคคล มีเส้นแบบนี้ความหมายต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ส่งสถิติกลับมาว่าจริง นะครับก็ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นมาตรฐานแล้วว่าเส้นชุดนี้ ใครมากี่คนก็ต้องมีความหมายประมาณนี้นะครับแต่เส้นทุกคนไม่ใช่ว่าแต่ละเส้นจะมีความหมายเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าหนึ่งคนก็หนึ่งโปรแกรม นะครับซึ่งไม่เหมือนกันเลยสวัสดีครับ